ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ทางโรงพยาบาลเราเองนะครับก็เห็นความสำคัญนะครับของ สถานที่ รับประทานอาหารนะครับแล้วก็ของว่างต่างๆนะครับ เราวันนี้ครับก็ได้รับเกียรตินะครับจากทางไก่ห้าดาวนะครับ มาเปิดร้านนะครับเป็นบูธที่เรานะครับ ก็นอกเหนือจากบูธที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้าน 7-Eleven นะครับหรือว่าทางฝั่งนู้นก็จะมีทั้ง S&P นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่ทาง Five Star หรือไก่ 5 ดาวเนี่ยครับได้มาเปิดสาขาที่เราเพิ่มอีกหนึ่งสาขานะครับ ก็เป็นการเพิ่มทางเลือกแล้วก็ความสะดวกครับความอร่อยให้กับผู้มารับบริการของเราทุกวันครับ เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มเลยนะครับนะท่านที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของอาหารการกินนะครับ ทางนี้เราก็ช่วยกันดูแลร่วมกับทาง Five Star ครับ แน่นอนครับโรงพยาบาลเราก็มีหน้าที่และมีนโยบายนะครับ ในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มารับบริการทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่จอดรถเรื่องการบริการต่างๆ และเรื่องอาหารการกินนะครับ อาหารว่างนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพื่อความสะดวกของผู้ที่รับบริการครับ สำหรับช่วงนี้ก็คงฮอตฮิตมากที่สุดก็คงเป็นเรื่องของวัคซีนนะครับ ณ ขณะนี้นะครับทางโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์เนี่ยให้บริการฉีดวัคซีนโมเดอร์นานะครับ ซึ่งเป็นวัคซีนทางเลือกนะครับ ที่ทุกท่านเนี่ยสามารถ เลือกซื้อนะครับ แล้วก็กำหนดวันฉีดได้หรือจองเวลาฉีดได้นะครับณขณะนี้ทุกวันนี้เราให้บริการที่โรงพยาบาลนะครับ ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์โรงพยาบาลเกษมราษฎร์แม่สาย แล้วก็ที่คลินิกเกษมราษฎร์เชียงแสนด้วยครับ โดยเราเปิดฉีดวัคซีนนะครับตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับถึง 6 โมงเย็นนะครับ ทุกวันนี้ก็วันละประมาณ 2,100 คนครับ สำหรับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เชียงรายนะครับเปิดเมืองหรือว่า Blooming เชียงรายนะครับ เราก็มีความยินดีว่าในส่วนของโรงพยาบาลเองเนี่ยเราไม่เคยปิดอยู่แล้วนะครับ ในช่วงนี้ก็เราก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆนะครับที่ร่วมเฉลิมฉลอง Blooming เชียงรายร่วมกับชาวเชียงรายทุกคนนะครับ เรามีบริการตามปกติอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเวลานอกเวลานอกเหนือจากนี้เรายังมีเรื่องของ การตรวจสุขภาพนะครับ การเรื่องของความงามนะครับที่เรามีศูนย์บริการพิเศษขึ้นมา ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารได้ทางหน้าเว็บเพจหรือ Facebook ของโรงพยาบาลได้นะครับ เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษ ถูกใจทุกท่านแน่นอนครับ